สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาต่อนกเขานะครับ ต่อนกเขาใหญ่ในเชิงอนุรักษ์นะครับ กับ ครืนชายแดนนะครับ วันนี้ เอาเจ้าพริกแต้นะครับพริกแต้หรือว่าพริกขี้หนูนะครับ เอามาปัดฝุ่นนะครับ หลังจากที่ถ่ายขนนะครับ ก็ ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะครับ นกป่าก็ขันไกลๆนู่นนะครับ บนภูนู่นนะครับ เจ้าพริกแต้นะครับหรือว่าพริกขี้หนูนะครับ ขันเรียกนกป่าอยู่ 2-3 ยกนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ เริ่มเรียกกันแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่นกป่าอยู่ไกลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ใน ช่อง YouTube ของครืนชายแดนด้วยนะครับ ยังไง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เริ่มเรียกแล้วนะครับ ตอนนี้ เจ้าพริกแต้นะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นยังไงนะเพราะเพนียดหมุนกลับไปกลับมานะครับ เป็น เพนียดคอนเชือกด้วยนะครับ <laughs> ต้องมาดูกันนะครับว่า มันจะหมุนไปโดนใบไม้ทำให้สายร่วงหรือเปล่านะครับ นกป่าเข้ามาอยู่ข้างๆนะครับ นานแล้วนะครับไม่ได้ออกนะครับ เจ้าพริกแต้ อาจจะเสือกจะรนไปนิดๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่เพนียดนะหมุนนะครับ ลมแรงนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันยาวๆนะครับว่า นกป่าจะเข้าร่วมหรือเปล่านะครับ แล้วก็นกฝึกนะครับจะเล่นถึงใจแค่ไหนนะครับ กับครืนชายแดนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเป็นช่วงๆ อากาศ เริ่มร้อนนะครับ ตอนนี้ผมออกมาสายนะครับ ออกมาประมาณ เกือบเที่ยงเลยนะครับ เกือบเที่ยงออกมานะครับ เรามาดูเจ้าพริกแต้นะครับ เริ่มเรียกเลยนะครับ แต่ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเพนียดหมุนนะครับ เมื่อกี้ ลมแรงนะครับ ถ้า เชือกรัดตก ก็มาวัดดวงกันนะครับ ว่ามันจะตกไม่ตกนะครับ นกป่าเรียกเลยนะครับ ตอนนี้ ถ่ายขนเพิ่งเสร็จนะครับ เจ้าพริกแต้ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ผมเก็บไปซุ่ม อยู่ในโพรงไม้เลยนะครับ ต้นไม้ต้นดอกที่บ้าน ช่วงถ่ายขนนี่จะไม่ให้นกมันเห็นตัวอื่นหรือว่าให้ตัวอื่นข่มนะครับ เดี๋ยว นกมันจะไม่เอานะครับ ก็ถือเป็นการเอามาปัดฝุ่นนะครับสำหรับนกฝึกนะครับ ลมครับลมแรงมากนะครับ เนียดก็หมุนไปหมุนมาเอาหายไปอีก โฉบมาตัวหนึ่งนะครับ นกไม่พูดไม่จานี่อยู่ข้างบนนี่ครับ จะแตะคอนอยู่แล้วนะครับ บินกลับนะครับ ตัวนี้ไม่พูดไม่จานะครับน่าจะนกตัวเมีย หรือว่านกเด็กนะครับ นี่นะครับเห็นลางๆนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องดูอ๋อเห็นชัดแล้วนะครับ ตอนนี้เกาะอยู่ตรงนี้นะครับ เท้าจะแตะคอนอยู่แล้วบินออกนะครับ นี่นะครับนก ต่อนะครับนกฝึกต่อหมุนไปหมุนมาอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มีสมาธิเลยนะครับ เนี่ยมันหมุน นี่นะครับนกป่าอยู่บนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันจะโดดไม่โดดจะเหยียบไม่เหยียบนะครับ ก็คงจะเป็นตัวเมียแน่นอนนะครับ ตัวผู้เรียกอยู่ห่างๆนะครับ นกแถบนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันยังคึกไม่เต็มที่นะครับ ส่วนหนึ่งก็ ฟักไข่เลี้ยงลูกอ่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นแถบ ชายแดนนะครับ แถบชายแดนนี้คึกเลยนะครับ พวกไปต่อได้กันนะครับสำหรับทางแถบชายแดน ผมไม่ได้ขึ้นไปนะครับ ก็หมายเดิมๆนะครับ ไม่ได้มาหลายเดือนนะครับ หมายนี้ตั้งแต่ เขาปลูกข้าวโพดใหม่ๆเลยนะครับ ตอนนี้ข้าวโพดหักไปแล้วเป็น เดือน2เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ 4-5 เดือนเห็นจะได้นะครับ ได้ไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ ตอนมาต่อกระโจมนะครับ ต่อกระโจมได้ไปหลายตัว แต่เพนียดไม่เคยได้เลยนะครับ แถวนี้ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นกฝึกก็หยุดไปนะครับ เริ่มเล่นอีกนะครับ มันเนี่ยมันหมุนไปหมุนมาชนกลมคลามตมตามนะครับ ไม่รู้ว่า เชือกจะหล่นหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเพนียดคอนเชือกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ยนกเมีย ต้องนกเมียนะครับตัวนี้ มันไม่พูดไม่จาเลยนะครับ เนียดคอนเชือกนะครับเวียงไปเวียงมา ผลปรากฏว่าเชือกไม่ตกนะครับ ข้างในยังมีเสียงเรียกอยู่นะครับแต่นี่ติดแล้วนะครับ เป็นคอนเชือกนะครับคอนในนะครับ ถ้าเหยียบด้านนอกเหยียบตรงสปริงมันจะไม่ลั่นนะครับคอนแบบนี้ ไว้ตรงเต็งเลยนะครับปล่อยไว้สักครู่นะครับ เจ้าพริกแต้นะครับพริกขี้หนูนะครับเคยได้ เพนียดคอนเชือกมาแล้วนะครับ วันที่3นะครับ3พฤศจิกายนนะครับแต่นกตัวนั้นเล่นแล้วนะครับตัวนั้น นะครับผมก็เข้าป่า 2-3 ครั้ง รู้สึกว่าเล่นแล้วนะครับ ขันและคูและเรียกแล้วนะครับเป็นนกจ่าฝูงนะครับ ตัวนี้ถ้าจะเป็นน่าจะเป็นนกเมียนะครับน่าจะเป็นตัวเมีย เดี๋ยวเราออกไปดูกันนะครับสำหรับ นกตัวนี้นะครับน่าจะนกเมียแน่นอนนะครับ ครับเดี๋ยวเราออกไปดูกันนะครับ เจ้าพริกแต้นะครับน่าจะเปลี่ยนเป็นพริกหยวกนะครับกลับมาภาคนี้ไม่จิ๊ดจ๊าดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับเอาลงมานะครับ เก็บแล้วนะครับ เรียบร้อย ติดทั้งสองข้อเลยนะครับ นะครับ เจ้าพริกขี้หนูจะกลายเป็นพริกหยวกนะครับ อีกตัวเจ้าอะโวคาโดนะครับ ยังไม่ฟื้นนะครับ ถ่ายขนเสร็จหางเกรียนเชียวนะครับ เพนียด บ่วงคอนนะครับ แบบ คอนในนะครับเพราะมีอกนะครับ ถ้าเกาะตรงนี้จะไม่ลั่นนะครับ เพราะผมจะไม่ตัดคอนนะครับ จะฝังคอนอยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนั้นจะเป็นแบบคอนกระดก คอนกระดกนะครับ แต่กระโจมผมจะทำแบบตาทีเลยนะครับ ทั้งสองใบ นะครับเซฟนกต่อไว้ก่อนนะครับ กระโจมเพนียดตัวนี้ถอดได้นะครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็น แบบเปิดประทุนนะครับ แบบเปิดประทุน นะครับ เป็นคอนกระดกนะครับ ทุกตัวก็ต้อง มีตัวล็อกคอนไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้เดี๋ยวคันดีดดีดตัวเอง <laughs> ครับยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ทาง YouTube นะครับ ช่องครืนชายแดนนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ซึ่งผมก็จะ เอาวิธีการทำครืนนะครับ ต่างๆนะครับ มาแนะแนวกันในช่องนี้นะครับ ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องครืนชายแดนด้วยนะครับ